ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่มาเลยค่ะ บอกได้เลยว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อพี่น้อง แดดก็แดดอ่อนๆ วันอาทิตย์พักผ่อนเนาะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลมบัดนี้หนาว อ่อนค่ะ บ่ร้อน ฟังโลดค่ะ ฟังเสียงลมโลดนี่ ลมหนาวอีหลี อ่อนค่ะ บ่ร้อน วันอาทิตย์พักผ่อนเนาะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลมบัดนี้หนาว ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่ ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่ วันอาทิตย์พักผ่อนเนาะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลมบัดนี้หนาว ฟังโลดค่ะ ฟังเสียงลมโลดนี่ ลมหนาวอีหลี บรรยากาศบ้านสวนค่ะ ร่มรื่น อ่อนค่ะ บ่ร้อน ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่ แดดก็แดดอ่อนๆมาเลยค่ะ บอกได้เลยว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อพี่น้อง มาเลยค่ะ บอกได้เลยว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อพี่น้อง อ่า ใต้ต้นไม้ให้เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปค่ะบัดนี้ แดดก็แดดอ่อนๆ ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่ แดดก็แดดอ่อนๆ วันอาทิตย์พักผ่อนเนาะค่ะ นั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ลมบัดนี้หนาว ออกไปแนวดูแลต้นไม้ค่ะบัดนี้ ข้าวน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พักผ่อนพักผ่อน ออกไปแนวดูแลต้นไม้ค่ะบัดนี้ ข้าวน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พักผ่อนพักผ่อน มาเลยค่ะ บอกได้เลยว่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วเตรียมเสื้อผ้าหน้าแพรเด้อพี่น้อง อ่าใต้ต้นไม้ให้เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปค่ะบัดนี้ ฟังโลดค่ะ ฟังเสียงลมโลดนี่ ลมหนาวอีหลี ออกไปแนวดูแลต้นไม้ค่ะบัดนี้ ข้าวน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ พักผ่อนพักผ่อน บรรยากาศบ้านสวนค่ะ ร่มรื่น ถ้าวันหยุดนี่ก็น่านอน พักผ่อนค่ะ เบิดเฮ็ดนาแล้วก็นอนค่ะบัดนี้ พักผ่อนกวาดใบไม้ใบไหลใส่ บรรยากาศบ้านสวนค่ะ ร่มรื่น อ่าใต้ต้นไม้ให้เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปค่ะบัดนี้ บรรยากาศบ้านสวนค่ะ ร่มรื่น